ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นเอ่อ ทิศทางทิศทางของกรมนะคะว่าควรจะกำหนดทิศทางไปทางไหนนะคะเพื่อ step up ความเป็น unique brand ที่กรมของเราเนี่ยได้ก่อสร้างขึ้นนะคะสู่ความเป็นแบรนด์ที่ไม่ซ้ำใครในโลกค่ะแล้วก็สามารถเอาไปต่อยอดเพิ่มเพิ่มธุรกิจของ Wellness ได้นะคะขอสไลด์ด้วยค่ะของอาจารย์ศิรินภาค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นพี่เจี๊ยบก่อน
ค่ะ อ๋อเออคือหนูพูดก่อนแล้วค่อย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 ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นสไลด์ทิศทางของเอ่อ เอ่อใน อะไรนะ อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตยืนนะคะ ยังไงดี ค่ะ เอ่อสไลด์เมื่อสักครู่อีกทีนะคะ ค่ะ อันนี้ ติดนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็นนโยบายและทิศทางของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่ที่กำหนดนโยบายขึ้นมาว่าเราควรจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์แล้วก็สุขภาพนานาชาตินะคะโดยการเอ่อเอาสนับสนุนการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะคะเอาองค์ความรู้ความภูมิปัญญาไทยเพื่อมาเพิ่มธุรกิจของประเทศไทยค่ะค่ะ ค่ะ และทิศทางของ ดี แทม ก็คือของกรมเราเนี่ยนะคะก็จะมี step up อยู่ด้วยกันอยู่ สามสี่ ระยะค่ะ ซึ่งพศนี้เราอยู่ที่การสร้างความเข้มแข็งนะคะเราต้องการ go up ไปถึง top สิบ ของโลกเลยทีเดียวค่ะของ Medical Wellness Tourism แล้วก็ระยะที่สามสู่ความยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องการให้เป็นระดับที่แปดของโลกเลยทีเดียวและระดับที่สี่เนี่ยค่ะต้องการติดระดับของโลกค่ะในระยะของเอ่อ World Hub World Herb Hub ก็คือเป็นศูนย์กลางสมุนไพรของโลกเนี่ยเราต้องการไฟให้ได้ถึงอันดับเจ็ดของเอ่อโลกเลยทีเดียวของ Medical Wellness Tourism ก็คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการรักษาทางการแพทย์นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นของ จี ดับเบิลยู ไอ ที่มีการ วิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจของโลกนะคะ ได้ทำการตลาดแล้วก็วิเคราะห์ไว้ว่า ธุรกิจทางด้าน Wellness เนี่ยมีมูลค่าสูงถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะคะ ก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม sector ต่างๆที่ที่ สร้างมูลค่าให้กับ โลกได้นะคะ ก็จะเป็น ของอันดับแรกก็จะเป็น personal care and beauty อันนี้ก็จะเป็น มี pointer อันอ่าก็คือกลมๆสีสีสีนั้นนะคะ pointer มันไม่ค่อยเห็น เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นก็ค่ะ ก็คือวงกลมสีเขียวด้านขวานะคะ ก็จะเป็น สีแดงเหรอ อ๋อ นี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ วงกลมนี้ก็จะเป็นเอ่อ ทางทางเอ่อที่ทำมูลค่าให้มากที่สุดของโลกก็คือจะเป็นธุรกิจของ เอ่อการดูแลสุขภาพชะลอความชราตรงนี้ Beauty นะคะ สี่จุดห้าห้า แสนล้านเหรียญสหรัฐเลยทีเดียวค่ะ และอันดับสองก็จะเป็นของเรื่องของอาหารการกินก็จะเป็น Health Eating Nutrition ก็คือทางด้านอาหารอาหาร ที่ส่งเสริมสุขภาพนะคะ แล้วก็การลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวโยงกับการรับรองของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกในเรื่องของ เอ่อการรับรองของเรื่องร้านอาหารภัตตาคารร้านอาหารนะคะ ตรงนี้เกี่ยวเชื่อมโยงกันอยู่ค่ะ แล้วก็มีธุรกิจสปาตรงนี้ค่ะ ธุรกิจสปาก็สร้างเติบโตได้เหมือนกัน ซึ่งกรมเราก็รับรองในเรื่องของ สปาเพื่อสุขภาพตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็มาเรื่องของ เอ่อ Public Health Prevention อันนี้จะเป็นเรื่องของคลินิกทางการแพทย์ค่ะ ซึ่งของกรมเราก็ให้ให้การรับรอง Wellness ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มาด้าน Traditional Complementary Medicine ตรงนี้ก็จะเป็นการแพทย์ดั้งเดิม และการแพทย์ผสมผสานนะคะ จะเน้นไปเรื่องที่การ ใช้องค์ความรู้ของการนวดแผนไทย แล้วก็ต่อยอดทางด้าน Thainess Wellness Tourism เอ้ย Thainess Wellness Destination นะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วทิศทางนโยบายของประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการ ปฏิรูปแผนทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เพื่อ ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวให้ได้คุณภาพสูงค่ะ จะ เน้นสร้างประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการรักษาและดูแลสุขภาพนะคะ ก็คือเป็นศูนย์กลาง Medical Wellness Hub ของเอเชียเลยทีเดียว ก็คือขับเคลื่อนในรูปแบบของ Wellness Tourism ก็คือ ทางไป การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ ซึ่งขับเคลื่อนในรูปของโมเดลก็คือโมเดลทำ Happy Model ก็คือทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยสามารถ มีไลฟ์สไตล์ที่ความเป็นอยู่ที่ดี กินดีอยู่ดี แล้วก็มีการ physical ก็คือมีการออกกำลังกายด้วยค่ะ จากนั้นก็สามารถถ่ายทอดให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือในทิศทางของกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ ก็มีการรับรองศูนย์ Wellness นะคะ อยู่ด้วยกัน ห้า ประเภทค่ะ มีมี accommodation ก็คือการที่พักภัตตาคาร แล้วก็มีนวด มีสปา แล้วก็คลินิกนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมีผ่านการรับรองอยู่ด้วยกันสาม สาม สามสิบหก แห่งค่ะ แต่ปีนี้ทะลุเป้าค่ะ ก็คือไปถึงเอ่อสองร้อยเลยค่ะ ค่ะ สองร้อยเลยตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็รอตรวจอีกประมาณ สี่ร้อย กว่าค่ะ ท่านใดอยากจะมาให้เรารับรองเป็นศูนย์เพื่อ upscale ทางด้านมูลค่าของธุรกิจของทุกท่านก็สามารถมาขอรับรองได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือภาพรวมของประเทศไทยค่ะว่า คือเรากระจายไปทั่ว ทุกภูมิภาคเลยที่เราให้ความสำคัญเท่าๆกันค่ะ สามารถมาขอได้ เอ่อ ณ ที่สสจจังหวัดด้วยค่ะ ค่ะ นี่คือ Key Point ที่กรมเรา create ขึ้นนะคะ ก็คือการสร้างแบรนด์ Thainess Wellness Destination เนี่ยค่ะ คือจะทำอย่างไรจุดหมายปลายทางเนี่ยต้องการให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง ก็คือ keyword ก็ต้องเอาองค์ความรู้ความเป็นไทยๆเนี่ยค่ะ คือเข้ามาเป็นตัวตัวไรก็คือ องค์ความรู้การแพทย์แผนไทยสมุนไพรไทยตรงนี้ค่ะมาเป็นตัวขับเคลื่อนให้ เกิดทุกทุกคนมีสภาวะที่สุขภาพที่ดีและยั่งยืนนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือนิยามของ Thainess และ Wellness ที่เอามาผสมกันค่ะ Thainess เนี่ยก็ก็จะเน้นในเรื่องของอายตนะหก ตาหู จมูก ลิ้น กาย ซึ่งเน้นเอ่อความเป็นไทยๆ อย่างเช่นวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าทุกคนใส่ชุดไทยใช่ไหมคะ สวยงามมากค่ะ อนุรักษ์ความเป็นไทย นี่ก็คือ Key Point Key แพงของเราเลย ต้องเอามาเป็นจุดยืนของประเทศไทยที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ให้กับพวกเราได้นะคะ แล้วก็ ผสมผสานกับเวลทฤษฎี Wellness ของอาจารย์มาวิสาเมื่อสักครู่ค่ะ ใช่ แปด มิติด้วยกันทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมเข้าไป เกิดบูรณาการเป็น Thainess Wellness Destination ของที่กรมเราสร้างขึ้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะมีบูธอยู่ด้านหน้าด้วยค่ะ ว่าเอ่อไปชมที่บูธกันได้นะคะ มี Wellness แล้วก็ Thainess ที่ที่ต่อยอดธุรกิจของทุกท่านได้ในวันนี้นะคะค่ะ อันนี้คือที่มาที่ไปแล้วก็ทิศทางของกระทรวงแล้วก็ของกรมเรานะคะค่ะโอเคค่ะ